ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกผัก และปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ มีการเพิ่มแปลงนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูแปลงใหม่ พามาชมผักก่อนนะครับ ผัก ที่ปลูกไว้นะครับ งามงามมากเลยครับ ก็จะมีถั่วฝักยาวนะปลูกแบบผสมผสาน แล้วก็อันนี้เป็น มะเขือนะครับ เป็นมะเขือม่วง แล้วก็จะมีผักเคลมีผักสลัด ผักสลัดนี้ก็เอาไปกินบ้างแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้อายุเริ่มเกินกินไม่ทัน ก็จะเริ่มมีขมนะครับ อันนั้นเป็นโหระพานะครับ ก็จะปลูกรวมๆกันไว้ครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว ผักสลัดนี้ก็ ค่อนข้างจะดูแลไม่ยากนะครับสำหรับหน้าหนาว แต่ว่าอายุน่าจะเกิน เริ่มจะมีรสขมบ้างแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักเคลแล้วก็ โหระพา แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ ก็จะปลูกรวมๆกันไว้นะครับ เพื่อสะดวกในการ รับประทาน แล้วก็ดูแลนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นถั่วพูนะครับ ถั่วพูก็ค่อนข้างจะดกนะครับ ถั่วพูนี่ก็ ติดฝักก็เก็บทยอยเก็บกินเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นเล็กๆนี่ก็จะเป็น บวบนะครับ บวบลงบวบไว้4ต้นนะครับ แล้วก็มีโหระพาปลูกแซมๆไว้ ส่วนแปลงนี้จะเป็นผักบุ้งจีนนะครับผักบุ้งจีนก็ ทยอยเก็บไปทานบ้างแล้วนะครับ แต่ก็เราก็รดน้ำ แล้วก็อาจจะมีน้ำหมักมา รดบ้าง เพื่อให้กอใหม่นั้นแตก นะครับ แตกแล้วก็สามารถ เก็บไปกินรุ่นต่อไปได้นะครับ ผักบุ้งจีนก็ปลูกครั้งเดียวก็ เก็บได้หลายรอบนะครับ ส่วนแปลงนี้จะเป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนี่ก็ รสชาติดีครับ มะเขือเทศที่เราปลูกเองเนี่ยรสชาติที่จะแตกต่างนะครับ แตกต่างกับมะเขือเทศที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไป ก็มีเก็บไปแล้ว ทยอยเก็บไปไหนสุกก็ทยอยเก็บไปนะครับ เก็บไปกิน ดีครับมะเขือเทศหน้าหนาวนี่ก็ ค่อนข้างจะดูแลง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ครับเป็นแปลงใหม่นะครับ แปลงที่เปิดทำเพิ่มไว้ ก็มีการปรุงดินนะครับ ปรุงดินแล้วก็หมักไว้นะครับ แปลงใหม่ และอันนี้ก็คือแปลงที่ทำใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้ผสมดินแล้วก็ หมักทิ้งไว้นะครับ ส่วนนี้ก็เพิ่งทำเสร็จวันนี้นะครับ แปลงปลูกใหม่ ส่วนผสมที่ใช้ก็มันจะมีแกลบนะครับ แล้วก็ ขี้วัวแล้วก็พวกใบไม้แห้งนะครับ ก็ผสมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ ก็ตั้งใจจะหมักสัก1 เดือนนะครับ เพื่อให้ มีการย่อยสลายนะครับ ให้ย่อยสลายแล้วก็ ถึงจะเริ่มนำผักมาปลูกนะครับ นี่ก็พามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ